สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนมาจากโรงเรียนแม่ริมวิทยาคม ดิฉันชื่อเด็กหญิงชนกนันท์ขันแก้วค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐปิยา อรหันต์ค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงภัสพร กองบุญค่ะ
เราจะมานำเสนอวิธีการแปรรูปอาหารจากปลา โดยการใช้ปลานิลค่ะ วิธีที่เราจะนำมาแปรรูปก็คือ วิธีการทำปลานิลเส้นหวานค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
วัตถุดิบหลักนะคะ เป็นปลานิลหั่นเส้น เกลือ น้ำเปล่า น้ำปลา งาขาว และน้ำตาลมะพร้าวค่ะ
ขั้นตอนแรกคือการทำความสะอาดปลานิล นำน้ำสะอาดใส่ภาชนะที่มีปลานิลเพื่อล้างทำความสะอาด เราจะใส่น้ำให้ท่วมปลาเลยนะคะ เพื่อง่ายต่อการทำความสะอาดค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่เกลือเพื่อทำความสะอาดและลดกลิ่นคาวของปลาค่ะ เราสามารถใส่ปริมาณของเกลือตามปริมาณของเนื้อปลาของเราได้เลยค่ะ จากนั้นล้างทำความสะอาดบริเวณเนื้อปลาให้สะอาดโดยการใช้น้ำและเกลือ เราจะถูๆบริเวณเนื้อปลาให้สะอาดนะคะ จากนั้นนะคะ เทน้ำออกแล้วนำเกลือมาโรยใส่บริเวณเนื้อปลาให้ทั่วเลยนะคะ และนำน้ำสะอาดมาเทลงไปเล็กน้อย เพื่อทำความสะอาดเนื้อปลารอบที่2ค่ะ สาเหตุที่เราจะต้องล้างทำความสะอาดด้วยน้ำสะอาดและน้ำเกลือถึง2ครั้ง เพื่อให้ปลาที่สะอาดแล้วมีกลิ่นคาวน้อยที่สุดค่ะ
ขั้นตอนถัดไปนะคะนำน้ำเปล่ามาต้มให้เดือดค่ะ จากนั้นใส่น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว และเกลือค่ะ เมื่อเคี่ยวจนเดือดและพักให้เย็นแล้ว ก็นำมาเทใส่ปลานิลหั่นเส้นที่เตรียมไว้ค่ะ
เราจะเทน้ำตาลเคี่ยวบริเวณรอบๆของเนื้อปลานะคะ
ขั้นตอนถัดไปก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ
โดยที่เราจะทำให้เนื้อปลาหั่นเส้นของเราโดนน้ำตาลเคี่ยวทุกเส้นค่ะ
จากนั้นนำเนื้อปลาที่เราหมักเรียบร้อยแล้วมาตากและโรยงาขาวค่ะ
โดยการตากแดดประมาณ1แดดเพื่อให้เนื้อปลาแห้งสนิท เราก็จะได้ปลานิลเส้นหวานแบบง่ายๆไว้รับประทานแล้วค่ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ